สวัสดีครับ สวัสดีท่านผู้ชมที่เคารพครับ ยี่สิบสี่ ธันวาคม สองห้าหกแปด นำข่าวดีมาบอกครับ เงิน สาม อย่างโอนพรุ่งนี้ ยี่สิบห้า ธันวาคม หกแปด ครับ เข้าบัญชีธนาคาร มีเงินอะไรบ้างครับ อย่างที่หนึ่งครับ เงินบำนาญชราภาพ โอนในวันพรุ่งนี้ครับ ยี่สิบห้า ธันวาคม หกแปด อันนี้เป็นเงินของผู้ประกันตนประกันสังคมมาตรา สามสิบสาม นะครับ ที่อายุเกิน ห้าสิบห้า ปีแล้ว และหยุดส่งเงินสมทบประกันสังคมไปแล้ว และเป็นผู้ขอรับเงินบำนาญชราภาพ ก็จะได้รับการโอนเงินเข้าบัญชีธนาคารทุกวันที่ ยี่สิบห้า ของเดือนนะครับ พรุ่งนี้ก็ได้รับการโอนเงินนะครับ ส่วนจำนวนเงินไม่ทราบนะครับ ขึ้นอยู่กับใครส่งแต่ละเดือนนี่ส่ง ส่งเงินสมทบกองทุนประกันสังคมที่ผ่านมานี่ ส่งมากหรือส่งน้อยกว่ากัน และก็ใครส่งหลายปีกว่ากัน ก็ได้มากกว่าตามสูตรการคำนวณบำนาญชราภาพนะครับ เงินที่หนึ่งก็คือเงินบำนาญชราภาพโอนพรุ่งนี้ ยี่สิบห้า ธันวาคม หกแปด นะครับ เงินอย่างที่สองครับ เงินช่วยนักเรียนยากจนนะครับ หรือเรียกชื่อว่าเงินทุนเสมอภาค อันนี้เป็นเงินจากกองทุนเพื่อความเสมอภาคทางการศึกษา จ่ายนักเรียนยากจนนะครับ โดยจะโอนในช่วง ยี่สิบห้า ธันวาคม หกแปด ถึง สามสิบ ธันวาคม หกแปด จึงจะได้ครบทุกรายนะครับ ซึ่งรายที่จะได้รับในรอบแรกนี้ ก็คือเป็นรายที่ เป็นรายที่ได้รับเงินชนิดนี้ไปแล้วเมื่อเทอมที่หนึ่งครับ เทอมที่สองได้รับอีกอย่างต่อเนื่องนะครับ ก็เงินทุนนักเรียนยากจน ชั้นอนุบาลจ่าย สองพัน บาทนะครับ ป หนึ่งถึงหก หนึ่งพันเก้าร้อยยี่สิบ บาท ม หนึ่งถึงม สาม หนึ่งพันเก้าร้อยยี่สิบ บาทนะครับ ม.ปลายเฉพาะโรงเรียนตชดนะครับ สามพันสี่ร้อยยี่สิบ บาท อัตราจ่ายก็เท่ากับเทอมที่หนึ่งที่ได้รับไปแล้ว ในการจ่ายช่วงนี้ ยี่สิบห้าถึงสามสิบ ธันวาคม โอนเข้าบัญชีนักเรียน หรือโอนเข้าบัญชีผู้ปกครองนี้ ก็เป็นการจ่ายเทอมที่สองนะครับ ในนักเรียนคนที่ได้ไปแล้วในเทอมที่หนึ่ง เทอมที่สองได้อีก ได้อัตราเดิมเท่าเดิมนะครับ โอนพรุ่งนี้ ยี่สิบห้า ธันวาคมวันแรกนะครับ ใครไม่ได้เงินในวันพรุ่งนี้วันแรกก็จะได้วันต่อๆไป เพราะเขาจะโอนในช่วง ยี่สิบห้าถึงสามสิบ ธันวาคมนะครับ อันนี้เงินช่วยนักเรียนยากจนเริ่มโอนพรุ่งนี้วันแรก ยี่สิบห้า ธันวาคม หกแปด นะครับ ต่อไปครับเงินประเภทที่สามหรือว่าเงินอย่างที่สามก็คือเงินร้านค้าคนละครึ่งพลัด ร้านค้าคนละครึ่งพลัดนะครับ ที่เขาร่วมโครงการคนละครึ่งพลัดกับรัฐบาลนะครับ ใครเข้ารับการอบรมพัฒนาศักยภาพ พัฒนาธุรกิจการขายนะครับ ซึ่งเขาให้อบรมผ่านทางหลายระบบทางระบบออนไลน์ก็มีทำนองนี้นะครับ ใครอบรมตั้งแต่ช่วงช่วง สิบเก้า พฤศจิกายนเป็นต้นไป แล้วก็เข้าอบรม เขาเปิดโอกาสให้อบรมวันไหนก็ได้ในช่วง สิบเก้า พฤศจิกากับ สิบเก้า ธันวาที่ผ่านมา ร้านค้าที่ผ่านการอบรมพัฒนาธุรกิจการขายนี่แหละครับ อบรมพัฒนาศักยภาพร้านค้านี่แหละ ก็จะได้เงินโอนเข้าบัญชีธนาคารกรุงไทยที่ผูกกับแอปถุงเงินนะครับ โอนในวันพรุ่งนี้ ยี่สิบห้า ธันวาคม หกแปด ร้านค้าคนละครึ่งพัดจะได้ไม่เกิน สองพัน บาทต่อร้านค้านะครับ ก็โอนพรุ่งนี้ ยี่สิบห้า ธันวาคม หกแปด อันนี้เป็นเงินอย่างที่สามที่จะมีการโอนในวันพรุ่งนี้ ยี่สิบห้า ธันวาคม หกแปด ครับ สำหรับคลิปนี้ลาไปก่อนครับ สวัสดีครับ